พิธาชี้ก้าวไกลตั้งเป้าเป็นพรรคระดับชาติ ต้องมีสสเขตทุกภูมิภาค สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณียุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งที่กำลังจะถึงว่าพรรคก้าวไกลตั้งเป้าเป็นพรรคระดับชาติ ต้องมีสสเขตในทุกภูมิภาค และต้องได้สสมากกว่าเดิม โดยจากผลการเลือกตั้งซ่อม เชื่อว่ายังรักษาฐานเสียงของพรรคก้าวไกลได้ภายในใต้ยุทธศาสตร์รักษาเขตเดิมเพิ่มเติมเขตใหม่ แต่ก็ไม่ประมาท นายพิธากล่าวว่าสำหรับเงื่อนไขการจับมือพันธมิตรทางการเมืองกับพรรคอื่นอยู่ที่น้ำหนักทางการเมือง ความท้าทายของพรรคร่วมฝ่ายค้านในตอนนี้ แม้จะมีความหลากหลายแต่ตอบโจทย์ความท้าทายของประเทศ มั่นใจเป็นขั้วที่ดีที่สุดที่เอาประชาชนเป็นที่ตั้ง ยืนยันพรรคจะไม่จับมือกับพรรคทหารจำแลง ทั้งพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติหรือระบอบประยุทธ์ นายพิธากล่าวอีกว่า ยอมรับการจับมือทางการเมืองมีได้หลายสูตรหลายสมการ ไม่ว่ากระแสพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ แต่เท่าที่ตามข่าวเห็นว่าพรรคเพื่อไทยยังไม่จับมือกับพรรคการเมืองใด อย่างไรก็ดี ความตั้งใจของพรรคก้าวไกลไม่ได้ต้องการเข้าสู่การเป็นรัฐบาลเพื่อแชร์อำนาจทางการเมือง แต่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตว่า วาระคือการแก้ไขข้อบังคับพรรคให้สอดรับกับร่างกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมืองฉบับใหม่และไฮไลท์ก็คือการโชว์วิสัยทัศน์ทางการเมืองของตน และนโยบายหาเสียงเก้าเสา โดยเน้นนโยบายระดับชาติพร้อมโชว์วิสัยทัศน์เค้าโครงทางเศรษฐกิจใหม่ของประเทศ นายพิธากล่าวอีกว่า เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะไม่ตัดสินใจชิงยุบสภาก่อน ที่จะมีการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งห้าสอง โดยการอภิปรายครั้งนี้มีความสำคัญ หากพลเอกประยุทธ์สง่างามควรมีให้โอกาสอภิปรายก่อน อย่ายุบสภาหนีและประเมินว่าพลเอกประยุทธ์ไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเป็นพรรคใหม่หากไม่ได้สสเกิน ยี่สิบห้า คน ก็เสนอตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ แม้จะมีสวในมือ หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวด้วยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เดิมพันสูงขอประชาชนตัดสินใจให้ดีในการเลือกผู้แทนราษฎร หากแต่ละพรรคได้ผู้แทนสภาล่างควรตั้งรัฐบาลได้เอง อย่ากลัวสวมากเกินเหตุ หากแพ็กกันแน่นเสียงเกิน สองร้อยห้าสิบ เชื่อว่าสวไม่สามารถต้านเจตจำนงประชาชนได้ หรือหากพลเอกประยุทธ์ไปต่ออีกสองปี เชื่อว่าสภาจะมีปัญหาไม่สามารถผ่านกฎหมายได้ เพราะไม่ได้เป็นพรรคพลังประชารัฐเหมือนเดิม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand